มา
โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มาลุ้นล้ำหน้านาทีสุดท้าย
กลัวกลัว
จากการสกัดผิดพลาด
กลัวกลัว
ล้ำหน้าป่ะล้ำหน้าป่ะ
ตรงนี้วิ่งทับตำแหน่งกันแล้วดึงไว้ดึงไว้
เฮียล้ำว่ะ
โอ้ยเฮียล้ำหน้ามาเนี่ยสัตว์
ต้องตีเส้นนะครับ
ที่ล้ำหน้ามาเนี่ย
ล้ำแน่เลยอ่ะ
เฮียเอ้ย
ล้ำแน่เลยอ่ะ
ไม่น่าไลฟ์เลยกู
ล้ำแน่เลยอ่ะล้ำ
มาให้เราดู
หนูเห็นมันล้ำอ่ะ
เหมือนล้ำเลยอ่ะ
อะไรอ่ะล้ำ
เมื่อกี้ก็น่าล้ำอยู่ครับ
ล้ำ ล้ำใช่ไหม
ล้ำปะวะ
ล้ำแน่ ล้ำใช่ไหม
เหมือนจะล้ำเลยอ่ะ
แน่ๆครับชนะแบบ 1-0 ตรงนี้ก็ดราม่าแล้วถ้า VAR เอาคืนยิ่งดราม่ากว่า
ไม่น่ามาไลฟ์เลยไปดีกว่า
ล้ำ ล้ำ
ไปดีกว่า
ล้ำอ่ะทุกคน
จบไปแล้ว
ไม่ล้ำหรอล้ำไหม
ไม่รู้อะ
แต่หนูว่าล้ำนะหรือไม่ล้ำ
จบแล้ว
ไม่เช็คเหรอ
ให้
ให้ ไม่เช็ค VAR ไม่เช็ค VAR
แป๊บนึง
ต้องเคลียร์บอลก่อน
ไม่แน่ใจ
รถไปทำเคลียร์บอล จบแล้วแมนยูได้ <laughs> ไม่ล้ำ ไม่ล้ำน้อง ไม่เช็ค VAR แรดฟอร์ด กูไม่น่าเปลี่ยนออกจากแฟนตาซีเลย แรดฟอร์ด
โอ้แล้วเดวิดมอยส์ก็ยังไม่รอดจาก
แรดฟอร์ด
เหมือนเคยครับ
ไม่เช็คไม่เช็ค
เดี๋ยวขอดูท้ายเกม
จริงๆผมว่าล้ำ แต่ไม่เช็ค VAR ว่ะ
ดูท้ายเกมสักหน่อยว่าจะมีจะปล่อยมาไหม
ดูอยู่แต่ผมว่าล้ำ
VAR ก็ไม่ได้โผล่มาให้เห็น
VAR ไม่เช็คอ่ะบ้านแมนยูไงเกี่ยวปะวะ
เหมือนกับว่าแบบเป็น คือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีภาพตีเส้นเสร็จก็จะขึ้นมาให้เราดูเลยนะครับว่าได้
แต่ทำไมไม่เช็ค VAR วะแต่ผมว่าล้ำนะ
แต่ว่า
ผมว่าล้ำ
เกมครับเรายังไม่เห็น
คือเราไม่ได้เข้าข้างนะ FC แต่ผมว่าล้ำแต่ก็ดีใจอะชนะก็ดีใจอะแต่ว่าล้ำ แต่ทำไมถึงไม่เช็ค VAR โชคดีนะไม่เช็คถ้าเช็คก็ไม่ได้ เบอร์แทนแม่งคงเซ็งอะ
เราคนเรามันเช็ค
ตามหลักมันต้องเช็ค VAR
เช็คล้ำหรือไม่ล้ำจากอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยเขาก็ต้องดูภาพช้าไงกรรมการอะ
อาร์เซนอลท็อตแนมแล้วก็เวสต์แฮม
แต่ก็ดีใจอะ แรดฟอร์ดไอ้ที่ผมเอาออกจากแฟนตาซีนะตอนแรกผมมีนะน้องแรดฟอร์ดอะผมเอาออกอะเอาอีลังกาเอาแรดฟอร์ดลงกลับดีกว่าดีไหมดีไหม
ลาไว้ตรงนี้ครับ
อ้าวไม่ให้ดูภาพช้าด้วย
เวสต์แฮมครับคุณมาสิทธิ์ผมทิศลาไปก่อนนะครับ
เอาภาพช้าก็ไม่ให้ดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดราม่านะครับ FC
ดราม่าแน่
ดราม่าครับวันนี้มีดราม่าครับแมนยูเจอเวสต์แฮมนะครับชนะ 1-0 ยิงนาทีที่ 90+3 นาทีสุดท้ายของการทดเวลา แต่ที่ดราม่าเนี่ยผมว่าเรื่องล้ำหน้านี่แหละ มาคุยกับ FC อีก 5 นาที FC ว่าไง
ไม่ล้ำ
ล้ำไหม
หรอหรือ
มันล้ำไหมวะ FC บอกหน่อยดิ
ไม่ล้ำใช่ไหม
ไม่ล้ำครับน้อง 1-0
มันล้ำไหม
คือ
ทุกคนมันแล้วแต่มุมเหรอเวลา
คือตอนนี้เราได้ประตูแล้ว
ดูล้ำไม่ล้ำด้วยมุม
แต่ภาพช้ามันล้ำไหมล่ะ
ยำยำครับซุปก้อนอร่อยเข้ม
ภาพช้ามันล้ำไหมล่ะ
ทุกอารมณ์
ก้อยดูเครียดมาก ก้อยลุ้นกรี๊ดแบบสุด
ก็เครียดตะเกียดีใจมากแต่คือถ้าชนะแบบไม่โปร่งใสก็จะไม่ค่อยชอบอ่ะ
ๆดีแล้วไม่เป็นไร
เหรอไม่โกงไม่โกงแต่ว่าทุกคนมันเครียดอ่ะ
ก้อยเครียดมาก แรดฟอร์ดนาทีสุดท้าย
โอ้แต่มันสวยมากเลยนะเป็น moment ที่กรี๊ดก็กรี๊ดออกมา
โอ้โหมันมาก ก้อยกรี๊ดแบบเสียงดังมากดราม่าจัดๆครับลุ้นแทบตายใช่ครับ
ห้องข้างด่าแน่
นาทีสุดท้ายนะครับแมนยูชนะเวสต์แฮมนะครับ
20 วิสุดท้ายหรือมันเป็นพอ20
1-0 นะครับ
วิสุดท้ายวะเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ
หรือ20วิสุดท้ายแต่ว่าไม่ตามหลักมันเช็ค VAR ได้จริงๆแล้วอะแต่ว่านี่คือภาพช้าไม่ให้ดู
เช็คแล้วเหรอ
มันเช็คยังเช็ค VAR ยังเช็คแล้วครับโอเคแสดงว่าเช็คแล้ว
อ๋อเขาเช็คแล้วเหรอใครเช็ค
ตอนนี้เขาบอกเช็คแล้วอะ
ไม่ล้ำ
เหลื่อมครับ คุณนัทบอกเหลื่อมครับไม่ล้ำไม่ล้ำครับ
เหลื่อมแปลว่าอะไรเหลื่อมเป็นยังไงแล้วล้ำเนี่ย
เหลื่อมก็แบบว่า
มัน
จะล้ำหรือไม่ล้ำ
ไม่ได้ขาดใช่ไหม
ห้อง VAR ไม่ส่งมาให้เช็คครับ กดสูงท้ายเกมกูว่ากรรมการ ไม่ล้ำครับโอเค
ทุกคนไม่ล้ำใช่ไหม
FC บอกไม่ล้ำ มอยเข้าไปถามว่าทำไมไม่ดู VAR
เออแล้วมันเป็นยังไงทุกคนพอเข้าไปถามแล้วยังไงต่อทุกคนเล่าให้ฟังหน่อย
ที่ทำไมผมดูภาพช้าเหมือนแบบเหมือนเหลื่อมๆว่ะ สะใจมากอะ
มันเหลื่อมด้วยไหล่อ่ะมันเหลื่อมด้วยไหล่
สะใจไหม FC บอกหน่อยสะใจไหม
เวลาเหลื่อมอยู่ที่ไหล่หรืออยู่ที่ขาขาไม่ล้ำ
ขาไม่ล้ำ
ขาไม่ล้ำแต่ก้อยแค่รู้
ขาไม่ล้ำแต่ผม
ขาไม่ล้ำขาไม่ล้ำเลย
ขาไม่ล้ำแต่ผมอยากรู้ว่าถ้าไหล่ล้ำเมื่อกี้เหมือนไหล่ล้ำไหล่เนี่ยมือนับไหมหรือมือล้ำไม่ล้ำค่ะเขาบอกไม่ล้ำ
แต่ขาอยู่ข้างหลัง เออมือนี่ได้ไหม
ไม่ล้ำครับไม่ล้ำครับ
หมายถึงว่าหลัก เสิร์ชดีกว่า
เขาบอกไม่ล้ำ
หลักการวัดล้ำ
หลักการวัดล้ำหน้าเนี่ยถ้ามือล้ำแต่ขาไม่ล้ำถือว่าล้ำไหม FC บอกไม่ล้ำอ่ะน้อง แสดงว่าไม่ล้ำ เขาก็คงเช็คกันแหละผมว่า
เออนี่มันระดับโลกนะ
เขาคงเช็คกันแหละมีแต่เรานี่แหละที่คิดว่าเขาไม่เช็ค คาวานี่เกือบล้ำแต่ไม่ล้ำนะครับโอเคเคลียร์ครับไม่ล้ำครับสรุปไม่ล้ำครับ โปร่งใสนะแมนยูวันนี้ดราม่าสุดๆผมกับก้อยนี่คือแบบโมโหมากนะเพราะว่าทั้งเกมไม่มีโอกาสยิงเข้ากรอบแค่แบบ
แขนและมือไม่นับ
โอเคแขนและมือไม่นับโอเคจบเคลียร์เคลียร์
แขนและมือไม่นับ it's like this
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
แขนและมือไม่นับนะเราไม่ได้โกงนะ
เคลียร์เคลียร์ แขนและมือไม่นับนะ
อยากดูอีกเลยอ่ะ
สะใจมากๆดีใจกับเด็กผีมาก
แต่กรี๊ดแบบกรี๊ดเลยค่ะเพราะเราสงสารน่ะ
ลังนิก time นี่
เอามีรังหนีทันแล้ว
ลังนิก time เพราะเมื่อก่อนเป็นเฟอร์กี้ time ไงแล้วก็โอเล่ time
ทุกคนแต่ว่าต้องยอมรับว่าในไม่กี่นาทีสุดท้ายคือวิ่งกันป่าราบมากแล้วก็ชอบที่เขาเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเป็นตัวรุกหมดเลยมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ดี สะใจ มาเซียลก็ทำดีนะเนี่ยวันนี้ใช้ได้นะ
ก็คือวิ่งกันแบบ
ถูกไหมล่ะ
ป่าราบอ่ะ
มาเซียลก็ทำดีนะอุ้ยเอาลื่น
ที่รัก
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะคุณลื่นของคุณเองอะ
เธอผลักเขา
ไม่ได้พักผมไม่ได้พักคุณลื่นของคุณเอง
เป็นที่กล้องดูเหลี่ยมเอาเข้าที่ขออ่าน
แต่ผมว่าเขาเช็คแล้วระดับนี้เขาไม่พลาดหรอกระดับโลก
ใช่ใช่นี่มันระดับโลกแล้ว แป๊บนึงพอ
ระดับโลกผมว่า
อ่ะ พ่อน้องได้ละ
ยังไงก็ไม่พลาดระดับโลก เคลียร์นะครับแมนยูชนะ 1-0 นะครับ
เดี๋ยวก่อนขอดูตะกี้เขาพูดว่าเป็นที่กล้องดูเหลี่ยมเอาชัวร์ก็ต้องดู VAR อ๋อกล้องมันสามารถเป็นเหลื่อมหรือไม่เหลื่อมก็ได้เป็นไปได้ใช่เขาต้องเช็คแล้ว
สะใจมากๆอ๋อ แต่ผมว่าเขาเช็คแล้ว ผมว่าเช็คแล้วแหละ
อ๋อวัดที่ขาเห็นไหม
เห็นไหมว่าที่ขา
นับที่อวัยวะที่สามารถทำเข้าประตูได้อ๋อ
อ๋อโอเค
โอเค
เก่งมากขอบคุณมากแล้วถ้าหัวล่ะ
อ๋อ เหรอไม่หัวไม่ล้ำ
หัวก็ไม่ล้ำเหรอ
มันเป็นมัน
อ้าวเขาบอกอวัยวะ
ก็มันใช่หัวที่ออกมาไง
หัวพุ่งมาล้ำไหม
ก็หัวพุ่งล้ำไง แต่ว่าพี่คาวานี่เขาไม่ได้หัวออกมานะ
อ๋อเหรอ
เขาเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ล้ำอ่ะเขาบอกไม่ล้ำก็คือไม่ล้ำส่วน ไหนที่แฮนด์บอลคือไม่ล้ำอ๋อมือไม่ล้ำ
ส่วนไหนที่แฮนด์บอลคือไม่ล้ำ ก็มือไงเขาอย่างเงี้ยไม่ล้ำ
มือไม่ล้ำโอเคโอเคขอบคุณครับ
เอาล้ำครับเอาไม่ล้ำแล้วคุณเขาบอกไม่ล้ำแล้วโอเค
เขาบอกไม่ล้ำแล้วซูเปอร์บิ๊กอย่าดื้อสิก็เขาบอกไม่ล้ำแล้ว เอาอีกแล้วพี่ก้อยวินาทีสุดท้ายแรดฟอร์ดเปลี่ยนมาทำประตูผมเนี่ย
โอ้ย
แต่ผมมาเซ็งอย่าง FC ผมอะแฟนตาซีผมอะ แฟนตาซีผมอะคือตอนแรกผมเอาแรดฟอร์ดนะ
จนกระทั่ง
จนกระทั่งครั้งเนี้ยเปลี่ยนแรดฟอร์ดออกเอาอีลังกา ลงแทนแล้วแรดฟอร์ดยิงอะน้องคิดดูดิ แล้วแรดฟอร์ดยิงอะ ไม่งั้นนะผมแชมป์นะมึง อาทิตย์เนี้ย
นาทีบาป
นาทีบาป
ไม่ล้ำไม่ล้ำยินดีกับ3แต้มของแมนยูด้วยขอบคุณค่ะเอ้ยแล้วขอบคุณทำไมวะขอบคุณค่ะ
สะใจมากๆตอนแรกก้อยคิดว่ายังไงก็จบแล้วแหละเนาะ
ไม่ได้คิดบอกว่าอยากได้แล้วบอกให้วิ่งสิ
แต่โชคดีคือเราอะเราได้จังหวะสวนกลับนะพอตอนแรกอะเวสต์แฮมบุกแล้วเหมือนแบบพลาดมันส่งพลาดทางแบบ
วิ่ง วิ่งสิ ใช่ ใช่ใช่แล้ว
ไอเลสอะแล้วเราสวนกลับไง
วิ่งแบบ
แต่ผมชอบนะเอาอย่างนี้เอากองหน้าลงมาเยอะๆเลยอะมึงไม่ต้องกลัวแพ้แพ้ก็คือแพ้ใช่ไหมล่ะ ส่งแบบ มาซิเอลส่งแบบคาวานี่ส่งมาให้เยอะๆสะใจ ให้ดีใจหน่อยครับ ยิงปุ๊บเซอร์วิ่งไปห้อง VAR โกงความตายเยี่ยวแทบเล็ด ปลายนิ้วก็นับครับ ดีใจกับเด็กผีทุกคนนะครับวันนี้แมนยูชนะแล้วนะครับ 1-0 นะครับ สะใจมากๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาไลฟ์คุยกันบ่อยๆนะคุณก้อย
ใช่ครับ
เนาะ
ใช่ครับไม่ล้ำไม่ล้ำสะใจมากครับสะใจมาก
ชนะเหรอชนะเหรอคุณมงตะกรบอกชนะเหรอ
ชนะค่ะ
1-0 จ้า
ใช่ครับ ทุกคน โชชาอยู่ห้องเวีย
รับได้ไงโซชายุงเวีย
โหแต่ทุกคนมันมากเลยอ่ะมันแบบ ตาเหลือกอ่ะ
โอเค ดีใจกับเด็กผีทุกคนนะครับผม
ดีใจค่ะ
มาไลฟ์ดีใจด้วยนะครับยิงนาทีสุดท้ายนะครับ
บ๊ายบายกูไนนะทุกคนเดี๋ยวมาไลฟ์อีกวัน
และพรุ่งนี้วันอาทิตย์ใครว่างอย่าลืมมาดูหลอยจังเจ้านะจ๊ะ
ลอยจึงลอยจึงหู้
อย่าลืมนะจ๊ะ
ลอยจึงลอยจึงเจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย